ไลน์เสือ
อันนี้กระปุกเล็ก
อืม
ปกติ 199เฉพาะในไลฟ์แค่
สบายไหมคะ ลืม
อืม
129
ไม่เข้าไปไม่
อืม
โอ้
เข้าไป
75 บาท
ไม่มีใครอยู่แล้ว
หา
75 บาท
ทำไมถูกขนาดนั้นน่ะ
ไม่มีใครอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็อันนี้ถ้ากระปุกใหญ่
อ๋อกระปุกเล็ก 75 บาทปะ
ลืมไปหาพี่เดวปะ
ใช่ค่ะ
กระปุกใหญ่
กระปุกเล็ก
อันนี้กระปุกใหญ่
อืม
กระปุกใหญ่ราคาอยู่ที่
169วะ
อืม
135 139
ตอนเนี้ยเหรอ
นะคะว่าคูปองจับ
โอ้
139
เพราะเขาให้
ราคาดีมาก
เพราะเขาให้ที่เรา
ถ้าซื้อ2 กระปุกจะเหลือ 280 280หาร3
มีเธอไปแล้วคิว
พี่เดวพี่เด
จะเหลือแค่ 93 บาทต่อกระปุกถ้าพี่
ว
ว้าว
ซื้อแบบเซ็ต3พี่หารได้เลย
พี่เด ว
พี่จุ๋มหยิบมา
เราไม่มีผงชูรสนะคะอันนี้ลูกค้
อะไรคะ
กินเลย
าบอกว่าไม่มี
นี่ sour
ได้
ผงชูรส
cream มา
129อ่ะกระปุกใหญ่
ก็ต้องเป็นอันนี้
อันไหนนะคะ อันนี้
แกะไม่ออกอ่ะ
เขารักพี่เดวเนาะเขาพี่เดว
อ๋อยังไม่ต้องแกะแม่เนี่ย
ก็พี่เขาอ่ะ
พี่เดว
แค่นี้
ก็ต้องดักปะ
ไหนขอชิมหน่อยฮะอันนี้คืออะไรนะฮะ
เทมปุระ
อ๋อเป็นเทมปุระ
ทำไมเราต้องชอบเนี้ย
มันจะมีแบบเทมปุระกับแบบ
ลองชิมหน่อย
กรอบปรุงรส
อุ้ย chicken wing ต้องอร่อยแน่เลยอ่ะ
169 บาท
กินได้ไหม
แต่ถ้าซื้อ3กระปุกจะ480
ไม่หนูได้หรอเนี่ย
160 บาทต่อกระปุกอุ้ยเยอะให้เยอะนะ
อร่อยปะ
เยอะเยอะมาก
รสใช่ไหม
พี่ซื้อรอบก่อนไม่ได้เอากลับบ้านเลย
แล้วก็ เขาไม่ใส่ผงชูรสนะคะ
ส่งไม่ทัน
กินไม่ได้
อันนี้กระปุกใหญ่
อาจจะยัง
นี่ไง
120 กรัมอ่ะ129 บาท
ได้เหรอกินได้เหรอ
เนี่ย
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะไปลองดูอันไหน120 กรัม
ไม่กัด
แม่
อาจจะไม่อาจจะยัง
เนี่ย อันเนี้ย 129
เค็มไป
อ๋อใช่อันนี้120 กรัม
โหเนี่ย 129 บาท
ใช่
กัด
ใช่อ่ะ
อันนี้120 กรัม
โห
สุดยอด
เลือกรสได้เลยอ่ะ129 บาทเดี๋ยวดู รสดั้งเดิมสิ
อ่ะถือ
หวาน
เลือกจำนวน
อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้90 กรัม
โมเดลเอากินหน่อย
อืม
โมเดลของเดลว่าเดลถือไปลูก
อยากลองชิมร สเผ็ดอ่ะพี่จุ๋ม
ไม่ได้
ไหนรสเผ็ด
ต้มยำปะ
ถือไม่ได้
ลมกัด
โมเดลต้องปล่อยน้องก่อนโมเดลต้องกินของโมเดลก่อน งาม
ไม่มีผงชูรสนะคะ
อืม
อ่ะถือลูก
อร่อย
โอเคไม่มีผงชูรส
หนู ของหนู
เราเปลี่ยนหมักหมุนยังคะ
ข้างไหนคือไม่เผ็ดอ่ะไหนคือ sour cream นี่ไง
หืม อะไรนะ
เอ้ยอย่าพัก
ไม่
ไม่มีผงชูรสด้วย
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อันนี้เป็นอะไร
เผ็ดรสเผ็ด
อันนี้รสอะไรนะรสเผ็ดเหรอ รสเผ็ด เผ็ดนิดๆ
พี่จุ๋มเปิดประตูให้เพชรหน่อย
หืม
เปิดประตูให้เปียกหน่อย
อ๋อ
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ผมเคยเปิดประตูให้เปียก
สวัสดีค่ะ
อันนี้อะไร sour cream เหรอ
พี่จุ๋มเคลียร์ตรงนี้ก็ได้ให้อยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยครับ อร่อยแบบ
กาแฟใครเนี่ยไม่หมดตรงเนี้ย
พี่เก่ง
sour cream ดีนะ
ดีไหม
sour cream ดี แม่มันซื้อแล้วกินอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์
แพ็คของเดี๋ยวพี่จะฝากงานต่อแล้วเดี๋ยวพี่แพ็คของแบบนี้
ไม่มีผงชูรสด้วย
เลือกไซส์ได้ตามใจชอบนะคะ
อืมลองชิมดี
ราคาก็
เลิศ เอาเลยเหรอ นี่เธอ นี่เธอ
เพชรเอานั้นเลยนะเก้าอี้
นี่อันนี้เปิด
มาเธออะ
นั่นได้เลย ปักเปิด อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยจริง
sour cream อร่อย
อร่อยมาก
sour cream รส
ส่วนอันนี้ มีแบบนี้อีก อันนี้เป็นแบบอะไรคะพี่ปู
แบบซอง
คล้ายๆกันนะ
เดี๋ยว
เป็นแบบซอง
เหมือนกันไหมแล้วแบบ
มีรสต้มยำด้วย
แกะเลยค่ะ เราต้องแกะชิมมันถึงจะรู้
อันนี้จะเป็นรสต้มยำ เป็นแบบซองแบบนี้นะคะเขาบอกว่า ผักเพิ่มความกรอบนะคะเปิดจากซองให้เอาไปอบได้ 30 วิ
ได้เหรอ
โห
ไม่รู้ อ่ะ
มันเด็กอยู่ข้างใน
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน
อ่ะพี่จุ๋มลองสิ
ยิ้มหวานหน่อย
รสต้มยำ
เป็นไงบ้าง
ยิ้มหวานหน่อยลูก
อืม
เดี๋ยวปักให้
เลิศ
เข้มข้นมาก อืม รสต้มยำอร่อย
อร่อย
หรอ
อืม
อืมอืม อุ้ยอร่อยอ่ะ
เนาะ
ต้มยำอร่อย
เข้มข้นกว่ารสเผ็ดอีกอะงงปะ
โอ้
หรอ
อืม
อืมนี่คือผมให้พูดหน่อย
ขอแอบลองชิมกรอบกว่าไหม
แอบลองชิม
กรอบ
ที่อยู่ในซองอ่ะ
เสียงกรอบเลยนะ
อร่อยอร่อย
แบบกระปุกตะกร้าไหนมันงานแรก
คือ สาหร่ายมันเหมือนกันเลยแหละแต่ว่ามันมีหลายรสแล้วก็อยู่ในแบบแพคเกจจิ้งแบบไหนใช่
เขาปรุงไม่เหมือนกัน แต่ได้แต่ว่า
คืออยากให้แพคเกจจิ้งแบบ
เขาปรุงรสค่ะ
ใครว่าเล่นเนาะ
กระปุกอันนี้มันก็จะประหยัดหน่อยเพราะว่ามันได้เยอะ
ทำเป็นแบ่งช่องให้ด้วยเนาะแบ่งช่องให้เรียบร้อยเลย
ใช่แบ่งช่องให้เรียบร้อยอย่างเงี้ย มันได้ 120 กรัมเลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเออแล้วเอาอีกเอาอีกใช่ไหมเอาอีกไหม
วิดีอ่ะ
ตกห่อละ 38 บาทแบบเนี้ย
เร็วหรือให้น้องหน่อยนะ
นี่แกะไม่ได้
แล้วกระปุกคุ้มกว่าแม่
กระปุกคุ้มกว่า
อืม
แล้วก็มีแบบนี้
ลอง
แบบนี้อร่อย
อืม
อันนี้ของเด็ก
มาก พี่พีทอยู่บ้านเรากินอ๋อมากที่บ้านชอบกินอย่างนี้กัน
มีเธอ
เป็นแผ่นใหญ่ชอบมากแผ่นใหญ่กับแบบนี้เพราะว่า
เปิดไม่ออก
อร่อยไหม
ไม่มีน้ำมันนะคะสำหรับตัวนี้นะแล้วก็คนทานเจทานได้นะคะ
อร่อย
เนี่ยมันติดไอ้นี่มาเอาออก
ไม่มีผงชูรสและไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะอันนี้อร่อยมากหนูชอบมากหนูชอบกินอยู่ที่บ้านเนาะพี่จุ๋มเนาะ
ใช่
กินกันบ่อยมา
เพลินมากอันเนี้ย
กันไกลอยู่ไหนนะเมื่อกี้มัน
นี่ค่ะนี่ค่ะ
กินเพลินมาก
ลองเอาไอ้นี่กรีดดิ
ชอบตรงไม่มีคอเลสด้วยอันนี้อร่อยจริงต้องให้นะรุ่นนี้
มันกรอบอันนี้มันกรอบ
หนูเชียร์เดี๋ยวจะซื้ออีกอัน
อืม จริง
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
นี้ที่บ้านก็คือซื้อตุนไว้ตลอด
มันอันเนี้ยมันเป็นแบบกรอบมากค่ะ
มา
อันนี้มันมีความ
มา
ที่สุด
เคลือบอร่อยอยู่แล้ว
อืม
รสต้มยำอร่อยมากอ่ะ
อันนี้ยังไงก็ดีสุด I love
เออใช่แบบเนี้ย
เนาะเนาะ
อันที่สุด
อันหนู
อันนี้พี่ก็ชอบ
ก็ชอบแบบซองนี้
มันจะมีความแบบหวานหวาน
กับแบบ
ใช่
นิดๆอ่ะ
นี่กับแบบเนี้ย
มี6แผ่นอยู่ในซอง
กับอันเนี้ยพี่ชอบไอ้แบบก้อนๆอย่างเงี้ยมันกรอบมาก
เนาะ
อืม
แค่นี้หรอ
อันนี้มีรสอื่นไหม อะไรเอาอุ้ยหมดแล้วเหรอ
60บาทนะคะ
ให้จุ่มรสธรรมชาติอยู่ไหน
60 บาทได้6 แผ่นตกแผ่นละ 10 บาทแต่ว่ามันแผ่นใหญ่
รสธรรมชาติอยู่ไหน มีเธอร้องอีกแล้ว
เอานี้กินนี้อันนี้
เอาของคุณบุ๋มเลย
แป๊บหนึ่งลูก
แบบอันนี้พี่เธอมา
จ้ากับป้าบุ๋มเลยนะลูก
เอาไหม
อร่อยไหมคะ จ้าก่อน
ขอบคุณค่ะก่อนทุกก่อนขอบคุณค่ะ
จ้าก่อน
ได้
<laughs>
ชอบกิน
อันนี้ออก
งงมาก
ได้ปะได้นะ
อร่อยมาก
งงมากไอ้ยิ้ม
60 บาทได้อันนี้นะบุ๋มได้ไป2รสนะคะ
ไอ้ยิ้ม ไอ้ยิ้มอร่อยเหรอคะ อร่อยเหรอคะ
น้อง
อุ้ย
ได้เป็นคู่
แต่ของเยอะ
แบบซองเนี้ยคือที่สุดอันนี้รสอะไรอะคุณแม่
ตะกร้าแป๊บนึงนะ
รสเผ็ด
แกะสิคุณแม่
ได้แล้ว
อันนี้คือที่อันนี้อร่อย
อร่อยอร่อย
แม่อยากกิน
รสกรอบ
ใช่ใช่อันนี้มันจะกรอบกว่า
อันนี้รสอะไรอ่ะ
ถ้าแบ่งได้ไหมคะ
ได้
นี่รสอะไรอ่ะ
แล้วอันนี้ของ
เอานี้อ่ะคือ
ดูดิเป้
รสเผ็ด
โน้ตได้เลยใครอยาก
ที่กระเป๋าที่อยู่
อุ้ยแล้วซองพรีเมียม
ได้
ครับแบบใช่ไหม
ไปปะทำเป็นด้านผสมเงาอะไรไม่รู้อะ
ก็ ถ้าสมมติเติมสต็อกมาเติมตรงนี้ได้เลย
ลักชูมาก
อันนี้
Product of Thailand สุด
ที่ตรงนี้นะครับ
คือถ้าสมมติว่า1
อร่อยอ่ะ
ว่าถ้าเติมตรงนี้
ซอง ราคาอยู่ที่ 60 บาทแต่ถ้า
ได้ใช่
ๆค่ะ
ซื้อสองซองปุ๊บจะเหลือแค่ 115
ที่ คือเดียวแต่ที่อยู่ที่หลัง
อ๋อ
บาท
นะว่า
โอ้
original อร่อย
ถ้าไป
ก็ลดไปอีก5 บาท
original อร่อย
อร่อย
ได้
เนาะ
รบกวนนะ
มันกรอบเนอะเดียวเนาะ
เสียงกรอบมากเสียงกรอบ
ใช่แบบเนี้ยกรอบ
หมดนี่นะถ้าถามหนูชอบของแบรนด์นี้นะคะ
มาก
ที่สุด
เชื่อหนูนะ
ใช่หนูก็ชอบแบบซองนี้
เชื่อหนูนะ
กับแบบนี้แบบแท่งเนี่ย
ของแบรนด์นี้ทั้งหมดนะแล้ว60 บาทแม่เชื่อหนู
ยังไม่ได้ลองแบบแห้งเลย
แบบแท่งอร่อยมากเดียว
แม่เอารสนี้รสนี้เลยเชื่อหนูอร่อย
ลองเลย อร่อยมาก
มันได้6ซองใหญ่ด้วย
ให้พี่จุ๋มแกะให้มา
อุ้ยตายแล้ว
ไม่แกล้ง
อร่อยหล่น
ป้าขวัญมาแล้ว
อุ้ย
เนี่ยลูกอ่ะ
หนู พี่ส่งน้ำเพชรแล้วเติมของได้เลยแล้วก็เดี๋ยวขึ้นที่บาร์
น้องเดียวป้าขวัญมาสวัสดีป้าขวัญเร็ว
อันนี้ลองชิมอันนี้
แล้วก็หรือหนูเติมในมือถือได้ตะกร้าอยู่แล้ว
หนุ่มเนี่ย
คนละ
อันนี้คืออร่อย
มาก็ อุ้ยอร่อยป่ะ
จ้า
อร่อยอร่อยอร่อย
อ่ะ
เก่ง
นี่ได้แล้วขอบคุณนะไป
เรากินยังไม่หยุดเลยอ่ะ
อร่อยมาก
เห็นไหม
แล้วกรอบด้วย
ใครอยู่นี้
ครับ
คอมเวลามันทำหน้าจอ
ไม่มี
แล้วกรอบด้วยเนาะแล้วกรอบ กรอบมาก
ไม่มี
กรอบแล้ว
อืม
แล้วก็แล้วหรือพี่บุ๋มก็เติม
กรอบแล้วคุณบุ๋มมีมือยื่นขึ้นมา
มือถือได้ แต่ว่า
นี่เธอ
ถ้ามันหายไปอ่ะ
แต่มันไม่อันนี้มันนุ่ม
ลองแอปอ่ะ
กินทั้งหมดได้ไหม
พิมพ์คำว่าพวงเพราะเวลาหมด
แล้ว
เอา
หมดปุ๊บมันจะอยู่ท้ายๆถูกปะ
มีมือยื่นขึ้นมาคุณบุ๋ม
พวง
อันนี้อ่ะ
มันจะมีรูปนั้นเลย
อยากขึ้นมาด้วย
ถ้าสมมติหลุดได้ตะกร้าลงทั้งหมดอ่ะ
อ่ะ ทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนทูก่อนทูจ้าก่อนมาทูก่อนขอบคุณก่อนค่ะวันนี้เธอกินไหมไม่กินหรอ
ขอมีส่วนร่วมด้วยครับ
ลองบวกอีกอันหนึ่ง ลองบวกอีกอันหนึ่ง
ท่วงทุก
แล้วก็ค้นหา
ขอบคุณค่าก่อนอ่ะ
จ้า
แล้วก็พวงพวง
เอาไหม
ยิ้มนะ
กรอบมาก
แล้วกินแล้วยิ้มเลยเหรอ
อร่อย
กรอบมาก
หายว่าต้องรู้ข้อมูล
มันจะหายจากตรงนี้
นี่หรอ
เหยียบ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 
อ๋อไม่ใช่หลังบ้านอันนี้หลังบ้านน้อง
อย่าลูกอย่าอย่าอย่ามันจะแตก
มันอ่านมันจะมีอันนึงแต่มันไม่คือ
น้องออกมาเท้าน่ะ
คุณแม่ว่าวันนี้เราควรทำเมนูอะไรกันดีคะ
อ๋อพี่พีสวัสดีค่ะ น้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริกไง
ส้มตำ
ค่ะ
ยัง
เอาเหรอ
ชอบส้มตำอยู่ไม่เสื่อมคลายเลย
นี่เหมือนนักศึกษา
น้ำพริกไข่ต้ม
รถเครื่องจากข้อจืดมาไหม
ใช่ ใช่
พี่มีมาแล้วค่ะปรบมือ
นี่ถือว่าตอนนี้ของเมื่อกี้ขึ้นคำว่าโคเหมือนกัน
แต่ว่าเราจะไม่กินน้ำพริกหรอ
วันนี้พี่
น้ำพริกไข่ต้ม
ไม่มีน้ำพริกหุงข้าวแล้ว
พีหมดแล้ว
เดี๋ยวมันจะอืดนะ
น้องขวัญสวัสดีค่ะ
ใช่
เนาะต้องกินน้ำ
พี่จุ๋ม
พลังงาน
พี่
พริกก่อน
ได้ใช้ไปหมดแล้ว
จุ๋มไข่ต้มนะ
ไปโกดังลูก
เอง
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
อุ้ยจำลุงพีไม่ได้แล้วอ่ะ
ย่างปลาทูนะไง
อุ้ยจำลุงพีไม่ได้แล้วอ่ะ
นี่ไงอบปลาทูให้คุณละ2 ตัว
มันเป็นน้ำพริกแบบ
กอดได้ไหมมา
อันนั้นค่อยไปซื้อเซเว่นก็ได้
ยังจำลุงพีทได้ไหมดูสิ
เดี๋ยวด้วยเดี๋ยวด้วย
บอกนะ
อุ้ยนั่นหมาเหรอ
ยัง
มาได้ไหมมา
อุ้ย
ไม่มาเลย
วายจำไม่ได้แล้ว
ไม่ดีเลยมีเธอ
มีเธอไม่อ้อนลุงพีทแล้วว่าพี่บุ๋ม
มีเธอขา
ขอบคุณค่าก่อนทุกก่อนทุกก่อนค่ะทุกอ่ะ กินเยอะไม่ได้นะลูก
มีเธอหนูจำลุงพีทไม่ได้แล้วเหรอ
มีเธอขา จำได้ไหม
อร่อยมาก กรอบ
จำได้ไหม มาได้ไหม
มะนาวไม่มีใช่ไหมพี่จุ๋ม
ไม่มาเลยไม่รักกัน
อ๋อ
พี่จุ๋ม
แล้ว
พี่พีทเสียใจแล้ว
จ๋า
ไปนอนแล้วนะ
พี่จุ๋มคะมะนาวมีไหมอ่ะ พี่จุ๋มจ๋า
มีเธอไม่มองพี่พีทด้วยซ้ำอุ้ย มีเธอเมินลุงพีทเลยอ่ะ
มีเธอใจร้ายมากเลย
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
มีเธอ
ลุงพีทรอเจอมีเธออยู่นะ
มีเธอ ไม่ได้เจอกันไง
มะนาวต้องไปซื้อหน้าหมู่บ้านอ่ะอันนี้ไม่มีมะนาวเขาหมด
ไม่มีอะไรเลยค่ะพี่จุ๋มก็
จุ่มไหมกระถินไหม
มีเธอลืมลุงพีทแล้ว
เศร้าเลย
อุตส่าห์มามีเธอ
เราทำไงให้เด็กจำเราได้เหมือนเดิมครับ มีเธอเอาตังค์ไหมครับ
นางสารลุงพีทอ่ะ
เอาค่ะ
มีเธอเอาตังค์ไหม
เอา
เอาตังค์ไหม
จะได้จำได้ใช่ปะ
คือจำไม่ได้จริง
ความคิดดีความคิดดี
จำได้ไหม
เอ๊ะคนนี้ใครอ่ะหนูก็จำไม่ได้
ต้อง
มีเธอมองอยู่พี่อุ้ยเริ่มมองละพิจารณาละ
พี่จุ๋มเซเว่ลมีไหม
ตั้งแต่มีผมก็ลืมเลยนะ
แล้ว
พี่พีใจร้ายมาก
พี่บาปมาก
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่มีผมก็ลืมกันเลยนะ
ทำไมอ่ะ
มันตลกอ่ะ
พี่จุ๋ม พี่จุ๋มซื้อเซเว่ลได้ไหม
นี่ค่ะ
พี่พีชสร้างมีมแล้วทุกคนบอกว่าตั้งแต่มีเธอมีผมก็ลืมลุงพีช
มะนาว
มะนาว
พี่พีชสร้างมีมอีกแล้ว
ซื้อหน้าบ้าน
รีบมาเพราะว่าเขาบอกว่ามีเธอจะอยู่แป๊บเดียวทำไมมีเธอไม่เล่นกับลุงพีชเลย
รถข้าวเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปซื้อให้ค่ะ
ขอเล่นด้วยได้ไหม
นี่คือที่มาของเขาว่ามีผมแล้วเชิดเลย
รักลูกเขาพี่ทำยังไงดี
ผมยาวแล้วเชิดเลย
พี่พีรักลูกเขาทำยังไงดี
วันนี้ลุงพีทกลับเร็ว มีเธอกินหน้าอร่อยจังดังนั้นต้องกดเด็กยังอร่อย
พี่เป้
จ้ะ
หรือว่าพี่เป้หุงข้าวให้ได้ปะ
แสงตะวันจันทรากดได้เลย
ไม่หรือให้พี่เป้ไปซื้อไหม
ฮะ
ไปซื้อเป็นไหม
เป็นเขาเป็นแม่ครัวเลยเนี่ย
มะนาว
เอาอะไรมาบอก
มะนาว
เฮ้ยอาจจะสนใจป้าบุ๋ม
หรือพี่จุ๋มจะไปแล้วแต่
เอ้ยป้าขวัญ
เซเว่นปะล่ะ
มีเธอขา
หรือตลาดหรือท็อปหรืออะไร
มีเธอ
เดี๋ยวพี่ไปเองก็ได้เอาตังค์มาเลยค่ะ
กระปุกใหญ่เยอะมากค่ะ
มีเธอ
เอาอะไร
คือนี่กินไปแล้วนะคะถังเบลเลอร์
ถุงเวง ข้าวหอม
วิ sour cream ไหนชิมซิ
ไม่ข้าวแข็งข้าว
จอกให้อร่อยมาก
หรอเพราะมีก็โมเดลชอบ
ข้าวสีม่วง
sour cream อยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
ไม่ต้องเยอะมากเพราะข้าวไม่ได้เยอะขนาดนั้น
กระปุกเบิ่มๆแบบนี้เลยนะคะกระปุกใหญ่แล้วแบ่งเป็น4ช่องแบบนี้ด้วยให้กินทีละช่องน่ารักมากแล้วก็ราคาดีมากวันนี้คูปองจับอยู่ยังไม่ได้กินเลย
พี่คิวเคยกินยัง
ป้าป้าบาดาป้าดาดาป้าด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 าป้าป้
กินอร่อยมาก
อืม อืม
ลูกค้าบอกว่าตัวนี้สาหร่ายเทมปุระเป็น the best seller
อืม
คือเป็นตัวก็คือของเทมปุระทั้งหมดใช่เป็นตัว
ตัว ทำยอด
best seller ของเขาเลย เพราะว่าเทมปุระเขาแบบใช้แป้งอย่างดี
เขาใช่เขากรอบ ตัวเทมปุระอร่อยมาก sour cream อร่อยจริง
เนาะ
ข่าว
ใครที่เป็นสาย sour cream อยู่แล้วนะคะอร่อยจริง
อร่อยมาก
โดนันดาค่ะ
เนาะ
ดูเดว กินไม่หยุดเลยเดวไม่โกหกแน่นอน
ใช่เดี๋ยวไม่โกหก sour cream อ่ะ ผงเขาเยอะทำถึง
ไม่แล้วลูกค้าบอกว่าตอนนี้มันเป็นฤดูกาลใหม่สาหร่ายใหม่เพิ่งส่งตรงจากเกาหลีมาไทยเลยในวัตถุดิบที่เขามาทำให้เพราะฉะนั้นล็อตนี้เราได้กินสาหร่ายใหม่ๆเลยค่ะใช่
ใหม่ๆเลย เป็นสไลด์กลางปี
อันนี้กรอบ
เหมือนข้าวกลางปี
นี่เธอกินอร่อยมากเลยนะ
อันนี้กรอบมาก
sour cream อร่อยมาก
แบบเนี้ยจริงกรอบ
เดี๋ยวอันนี้ข้าวโพดเดี๋ยวลองยัง เทมปุระเขากรอบมากเลยนะลูก แป้งเขาแบบ
นี่เหมือนกันเหรอ
แป้งดีอ่ะ แต่อันนี้รสดั้งเดิมเนี่ยข้าวโพดค่ะ
มีเธอ
sour cream อร่อยมาก
พ่อกลับมาแล้วลูก
เธอ
พ่อกลับมาแล้ว
ดมดมได้จำได้อ่ะดม
อุ้ยยิ้มอุ้ย
ดม
ไว้เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกว่าหนูว่าจะมี แม่กลับมาแล้วหน้ามีเธออ่ะหน้าช็อตมากแม่มา
แม่กลับบ้าน
บอกมา เล่น เล่นกับแม่
เดี๋ยวของรักไม่เอาเดี๋ยวติดคอ
เออ
กรอบไม่กรอบทุกคนตอนนี้ตอบแซ่บกันไปหมดแล้วอร่อยมาก
อันนี้กรอบมากกว่านะ
ใช่แบบ
ใช่เดี๋ยวชอบอันไหนที่สุด
เอาอะไรนะ
เป็นอย่างเงี้ยเนาะกินง่ายเนาะ
อันนี้เหรอ
ใช่แบบ
เอาไหม
ใช่
โรแบบโร
นี้ กับแบบนี้
เห็นไหมแบบโร
เพราะเดียวเขาชอบ sour cream เขาเป็นเด็กชอบกิน sour cream แต่เด็กละ
เอาก่อนได้ไหม เรา เจอกันบ่อยมากเลยนะแต่ก่อน
ไม่บังคับจิตใจเด็กค่ะขอโทษที
แต่แบบเนี้ยคือแบบ
ขอโทษที
แกะปุ๊บแล้วกินได้
กรอบ
ขอโทษทีโทษที
เลย
หนูไม่รู้ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ แต่หนูจะเอาเอ๊ะขอลองอีกเปล่าวะ ขอโทษทีขอโทษทีโทษที
แล้วถ้าโตมากว่านี้ digital footprint เขาจะบอกป้าทำอะไรฉันตอนเด็ก
ขอโทษทีโทษทีโทษที หนูไม่รู้ ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา สบายใจยัง
อ๋อ
ขอเขาเอ๊ะขอคนนี้ขอคนนี้ขอคุณค่าก่อนทุกก่อน
คือ
ข้าวปลาไม่กิน
พี่พีทมาถึงเขายังไม่หยุดเลยนะ
มีเธอทุกก่อนทุกก่อน
หิวหิว
ทุกก่อน
เพราะสาหร่ายเราคิว
หิว
เอาไหม
นี่ใครนี่ใคร
น้อย
เออหิวหิว
ใครคนไหนพีทคนไหนลูกพีท
ข้าวโพดอร่อยเหรอคะ
คุณพีคือคนไหน
คือกินไม่ได้อร่อยมากอะ
ใครมีชื่อมีเธอคะ
เอาทำไม เราไปจับอย่างนั้นล่ะไป
อยากกินนิดเดียวเทมปุระชิ้นหนึ่งใหญ่มากคือบางทีอยากกินนิดเดียวอ่ะ
จริง
โอ้ยเดียว
ไม่เราจะบอกว่า
ข้าวโพดคืออันไหนอะ
เนี่ยอันเนี้ย
ไม่จะบอกว่า
คนละครึ่งกันไหม
ขอกินหน่อย
แป้งหรือน้ำมันอะคิวดูพี่ให้ดูตรงนี้มันไม่ได้มีคราบน้ำมันนะ
คนละครึ่งได้ไหม
ขอโทษที่โทษที่โทษ
เอาอันใหญ่ไป
เนี่ยพี่ให้ดูเห็นปะเขาทอดได้แบบสลัดน้ำมันได้ดีมากคิว คือไม่มีน้ำมันแบบติดแล้วก็รู้สึกว่าฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยมันคือแห้งกรอบ
อุ้ยอร่อยมากข้าวโพดอ่ะ
มันกรอบมาก
เนาะ
ที่เหมือนขนมไอโลโลอ่ะ
จริง
อุ้ยอร่อยอ่ะ
มายังไงอีกนะคะมาเดล
เทมปุระเขาทำถึงทำเลย
อันเดียวข้าวโพดอร่อยมาก เออข้าวโพดอร่อยจริง
อร่อย
ข้าวโพดเหมือนไอ้กลมๆอ่ะอุ้ยอร่อยอ่ะ
ฮัลโหลครับ
พี่พี
ซื้อได้เลยนะคะ แล้วลูกค้าบอกว่ารอบนี้ที่เขาให้ราคามาถูกกว่ารอบที่แล้วอีกนะคะ
อันนี้ก็
ใช
แล้วก็
่
สาหร่ายรอบนี้เป็นสาหร่ายฤดูกาลใหม่เลยเป็นสาหร่ายใหม่หมดเลยที่เพิ่งนำเข้ามาถึงไทยเลยเพราะฉะนั้นทุกคนได้กินแบบสาหร่ายใหม่ๆเลย
อืม ค่ะ Lush
คือเขาเพิ่งส่งตรงมาจากเกาหลีด้วยนะคะเพิ่งมาถึงไทยด้วย
สาหร่ายที่นี่คือสาหร่ายที่เกาหลี
ยิ้มหวานนะคะยิ้มหวาน เออหนูได้เป็นผู้หญิงขึ้นแล้วนะเพราะน้องมีกิฟต์อ่ะมันถูกต้อง
อันนี้อร่อยอ่ะเข้มข้น
เขาบอก
ก็
คือ อร่อยใช่ไหมลูก อย่าเอากิฟต์ออกมันน่ารัก
ตะกี้มีคนโง่จริงๆด้วย
อะไรนะ
ตะกี้มีคนโง่จริงๆด้วย
มึงเหรอ รหัสใช่ไหม
มีมี มีมี วิ
เอาไง เอาไงหมีหมีเอาไง หมีหมีเอาไง
วู้ ขายาวเลยขนาดนั้นนะแม่คุณลุนช่องเอ้ย
มีเธอต้องกินอีทน้ำหน่อยนะลูกมา
เอานมมานมมา
อ่ะ
ตัวขาวด้วยอ่ะ
เดี๋ยวติดคงติดคอ
โมเดลจอยมากนะ
ใช่โมเดลชอบกินสาหร่ายมาก
โมเดลจะโมเดลเอารถอะไร
จริง
โมเดลลองขายสิลูกอ่ะ
จริง
เอาโมเดลชอบไหนโมเดลขายหน่อย
โมเดลเอารถอะไร เดี๋ยวป้าเอฟให้ลังหนึ่ง
โมเดลชอบขนาดเนี้ย
เดี๋ยวป้าเอฟให้คาตั้งหนึ่ง
จริงๆโมเดลเอารถอะไรลูกว่ามา
ชอบไปไหนคะ
ยอนชอบแบบเนี้ย
แบบม้วนเหรอเพราะอะไรคะ
กับแบบ sour cream แบบกระปุก sour cream เพราะเขาชอบกิน sour cream
sour cream มันแบบอร่อยอ่ะ
อยากลอง
จริงเหรอ
จริง
เราชอบ sour cream ตั้งแต่เด็ก
น้องเดล
เซาครีมดี
แล้ว
น้องเดลน้องเดลดึงกระโปรงข้างหลังตัวเอง
มันกระเดิดโอเค
แล้วไงอีก
เรา
อันเนี้ยคือแบบ
ทิชชู่ไหมลูก
โทรศัพท์หายแล้วอะเมื่อกี้ยังคุยกับขวัญอยู่
ขอทิชชู่หน่อย กรอบ
โอ้
แล้วไงอีก
ใจหายเหมือนกัน
เหลือจะเชื่อชีวิต
หมีมี
แบบ
โทรไหม
แล้วฉันชอบเวลาโทรศัพท์หายอะ
กรอบมากแบบมันคือแบบ
ฉันจะคิดว่ามีคนแกล้งฉันเพราะพี่จุ๋มมันชอบซ่อนนึกออกปะ
มันเลยแบบ
เวลาหายปุ๊บจะคิดว่าใครแกล้ง
มันเป็นไงคะลูกมันเป็นไงคะ
มันหวาน
ซึ่งมันอาจจะหายจริงไปแล้ว
ซึ่ง
มันกรอบมาก
พี่จุ๋มชอบแกล้งอะ
อืม
ที่ชิมกระปุก
หวานโทรเร็ว
เล็กใหญ่ใหญ่ค่ะ
ใส่สิ
กระปุกใหญ่ค่ะ ที่ชิมอยู่กระปุกใหญ่ค่ะ
กระปุกนี้นะคะ120 กรัมเลยนะ
โห
นี่
120 กรัม
โอเคเจอละ
คือกระปุกแบบใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็ทำแบ่งช่องอย่างดี
ใช่ทำแบ่งช่องให้เรียบร้อย
อืม
กินเสร็จเก็บใส่กระปุกอันนี้มันจะทำให้แบบ
รู้ปะว่ากิน
ความกรอบยังไงนี่อยู่
ไม่ ความกรอบ
อร่อยเหรอ
อืม
ฮะ เฮ้ยทิ้งงี้ไม่ได้นะ แม่หนุน
ไหลเล็กไปปะ
แล้วคือแบบปริมาณคือ
อันนี้คือแบบ
ดี
ปริมาณเยอะ
ทำ
อ๋อไม่ใช่
อ่ะมีออเดอร์รีวิวหน่อยเร็ว
นี่ข้าวโพดข้าวโพด
ใช
อืม
ข้าวโพดของหมดแล้วเนี่ยลูก
่
อันนี้
อุ้ย
ดั้งเดิม
อ่า
เป็นไงลองชิมสิคะ
แล้วถึงจะมาเรียกชื่อได้มันจะจำชื่อที่เรียก
มีฮาลาลไหม
แบบนี้ก็อร่อย
แบบไหนคะแบบไหน
เออแบบดั้งเดิมแต่ว่าสำหรับตัวเดียวเราชอบข้าวโพดมากกว่า
อืม
อะไรคะ เอาอะไรลูก
กรอบไหมคะกรอบทุกอันไหม
มี
กรอบ
อ่ะเห็นไหม
เธอ
หมดเลย
การันตีความกรอบ
นั่น ความกรอบ
มี
โอ้ย โอ้ย
มีฮาลาลไหมพี่ปู
เดี๋ยว นี่ปูไปถามแป๊บหนึ่งนะคะฮาลาล
แบบ
แล้วมันพูดได้ปะ
เอาขนมปังกรอบหรือล่ะ
ไม่รู้
แต่ว่าไม่มี
มันพูดได้มัน
วัน
ผงชูรส
จะพูดตอนที่เราพูดฟัง
นี้ขนมปังกรอบไม่มาเหรอคะแต่ไม่มีผงชูรสนะแม่
ไม่มีผงชูรส
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่มี มีอันนี้ด้วยหรือเปล่าพี่ปูอันนี้ด้วยหรือเปล่ามันมีแค่เนี้ย
บินไปหาแฮร์รี่เลย
มันมีแค่เนี้ย
ใช่เดี๋ยวมีปังกรอบด้วย
พี่ปูดู พี่ปูดูเด็ก เด็กหยิบตรงนี้ด้วยนะเมื่อกี้
เหรอ
หยิบเลยค่ะ
ไม่ใช่ว่า
ไปหยิบเลยค่ะ
มันน้ำลายไหล
เอาอันไหนคะมีเธอเอาอันไหนคะ
อันนี้ขอบคุณพี่เจลก่อนทูจ้าก่อน
ไหน ป้าปูขอหน่อยเร็ว
ถูก่อนถูก่อน สวยๆดูสวยๆอ่ะ
ลง TikTok แล้ว รีวิวนก นกบิน
คือกินได้ดีเพราะว่าไม่มีผงชูรส
มาเดี๋ยวมาดูนี่เราพี่เป็นบ้า
ที่เป็นเหมือนแป้งทอดคืออะไรนะคะอะไรนะ
เทมปุระค่ะ
จะเป็นเหมือนเทมปุระนะคะ
เทมปุระ
บินไปหาแฮร์รี่
นิดนึงเนาะแต่ว่ามันจะเป็นสาหร่ายด้านในนะ
ใช่
ถ้าเกิดอันเนี้ยเชียร์ข้าวโพดอร่อย ข้าวโพดอร่อย
บินไปหาแฮร์รี่พอต
คือรส sour cream ของเขาอะที่โมเดลชอบอะคือเพื่อนๆสามารถซื้อแบบไหนก็ได้แล้วก็ใช้กลิ่น
เตอร์
sour cream ได้หมดเลยเพราะ sour cream เขาทำเหมือนกันหมดเลยเพราะว่า
อืม
sour cream ของเขาอร่อยจริงกับข้าวโพดอร่อย เพราะฉะนั้นแบบสมมติถ้าอยากได้แบบที่มีเทมปุระก็ได้หรือไม่อยากได้แบบที่มีเทมปุระก็ได้เลือก sour cream ได้หมด
อ๋อ
เพราะมันมีหลายรส
มี chicken เอ้ยมีนะ chicken wing ด้วย
มี chicken wing ด้วย คือมีหลายรสเลยใครชอบรสอะไร เลือกได้เลยค่ะ
แท็กด้วยได้ปะจะเก็บไว้ด้วย
อันนี้อร่อย
จะมันจะได้มีพลัง
น่าจะไปซื้อติดบ้านอีกแล้วมันหมดแล้วเนี่ย
เอาไปลงเป็นมีมดีกว่าในตอนสอง
เบี้ยว
เนาะ
เมื่อฉันเล่นกับนกของแอ
เร็ว
โมเดลลองอันนี้หรือยังคะ นี่มันมีอันนี้อีกอันหนึ่งอ่ะลองเขาเนาะ
ก็อร่อย
Chicken wing จิตนึง
เฮ้ย
เฮ้ย story มันอยู่ใน
พี่โป
ฮะ
ก็กินกันไม่ชวนหนูเลยค่ะ
ถูก
เล่นกับหมา
กินกันไม่
เป็นไงอันนี้เผ็ดไหม
หนูก็อยากกินบ้างอะค่ะป้าปุ๋ เออเป็นไงล่ะ
หิวเหรอ ให้นมกินแล้วนี่
อืม
หยิบสิลูก
หนูกินน้ำอยู่
ค่ะ
แล้วแบบนี้เป็นโปรไง
ได้เลย
อันนี้เป็นโปรขายเป็นแพ็คค่ะ
แล้วมันบัว
อันนี้เรามีโปรหลายอย่างนะคะ อุ๊ย มันจะมีไอ้นี่ด้วยนะ
อะไร
ปังที่
ใช่ขนมปังอ่ะ
มีค่ะเหลือ
พี่ปูหนูพาไปดูนี่
ปังที่
มีแค่สอง
เอาอะไรเอาอะไร
มีแค่สองถุงอะค่ะ
ไปหาพี่ขวัญไหม
อันนี้คือปังที่หนูชอบ
เมื่อวาน
อันนี้เทมปุระอันนี้ที่ขายดี
อันนี้หนูกินได้แน่นอน
นี่เทมปุระแบบนี้ขายดีค่ะ
ว่า export ไปถึงมาเก๊าละให้ดมก่อน
ชอบเล่นมากเลยสนุก
โชคทำหน้าวีนว่ะ
ไปเอเลี่ยน
นี่
ใช่
เฮ้ยเขาทำหน้าวีนอ่ะ
เบ้ย
อุ้ยวันนี้ในไลฟ์
อยู่
คือสี่ถุงร้อยค่ะ สามารถเลือกได้เลย คือตอนนี้ในไลฟ์วันนี้ ตัวนี้เพื่อนๆซื้อได้เลยนะคะ เลือกได้เลยว่าอยากได้สีเหลืองหรือสีฟ้า อะไรก็ได้ถ้าถุงเดียวจะ 35 บาท แต่ถ้าสี่ถุงจะอยู่ที่ราคา100เดียว
โห
ก็คือตกถุงละ25 บาทเอง อันนี้
กินดีมาก
ตัวนี้อันนี้